สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมนะคะ แล้วก็ช่างเสียบปลั๊ก แล้ววันนี้นะคะอะตอมมีคอนเทนต์ที่จะมาเสิร์ฟทุกคนนะคะ บอกเลยว่าคอนเทนต์นี้ถูกใจหลาย ๆ คนแน่นอนค่ะอะตอมจะมาแนะนำมือถือ ห้าจี ห้า รุ่นด้วยกันค่ะ งบไม่เกิน ห้าพัน บาท บอกเลยนะคะ ได้ยินไม่ผิดค่ะ งบ ห้าพัน บาทเท่านั้น แต่แน่นอนนะคะ ฟีเจอร์จัดเต็มแน่นอน จะมีรุ่นไหนบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะคะกับ OPPO A เก้าเจ็ด ห้าจี ค่ะ รุ่นนี้นะคะมาราคาเพียง สามพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทสำหรับตัวนี้นะคะ
แรม สิบสอง กิกะไบต์
และรอมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ชิปเซตจะเป็น MediaTek Dimensity ค่ะ แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี ขนาด หก นาโนเมตรนะคะ ที่ให้ประสิทธิภาพการใช้งานทั่วไปได้ดีเยี่ยม สำหรับหน้าจอตัวนี้นะคะ เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าหก นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ ความละเอียดอยู่ Full เอช ดี Plus เลย ทำให้การเลื่อนฟีดโซเชียลนะคะ หรือการเล่นเกมดูลื่นตานะคะ ตอบสนองได้ดีเลย สำหรับรุ่นนี้นะคะ ให้กล้องมาเป็นกล้องคู่ค่ะ อยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลสำหรับกล้องหลัก และ สอง ล้านพิกเซลสำหรับกล้อง depth ค่ะ ในส่วนของกล้องหน้าให้มาถึง สิบสอง ล้านพิกเซล ถือว่าเซลฟี่โอเคเลยค่ะ แบตเตอรี่ในตัว ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ลำโพงสเตอริโอนะคะ ให้เสียงมีมิติมาก เวลาดูหนังฟังเพลงก็สบายๆเลยค่ะ ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ยังคงมีให้สำหรับคนที่ชอบใช้หูฟังแบบสายด้วยค่ะ มีสแกนนิ้วด้านข้างนะคะ เพื่อปลดล็อกเครื่องได้สะดวกรวดเร็วเลย สำหรับข้อสังเกต OPPO A เก้าเจ็ด ห้าจี นะคะ กล้องหน้าได้เพียง สิบสอง ล้านพิกเซล อาจจะไม่ได้ดีสุดสำหรับสายเซลฟี่ค่ะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ ได้มาเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ต้องบอกว่าหน้าจออาจจะไม่ได้สีสันสดใสนะคะ เท่าหน้าจอ AMOLED ค่ะ มาต่อกันที่แบรนด์ขวัญใจมหาชนอย่าง Samsung กันบ้างค่ะ กับ Samsung Galaxy A สิบหก ห้าจี ราคา สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สำหรับรุ่น แรม สี่ กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ สำหรับหน้าจอตัวนี้นะคะ เป็น Super AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความละเอียด Full เอช ดี Plus ไปเลยค่ะ สำหรับจอ Super AMOLED นะคะ ก็จะทำให้สีสันสดใสนะคะ หน้าจอคมชัดและดำสนิท แถมยังมาพร้อมกับอัตรา Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ทำให้การดูหนังเล่นเกมใช้งานทั่วไปได้สบายๆเลยค่ะ ถือว่าหน้าจอดีที่สุดในกลุ่มนี้เลยก็ว่าได้ สำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้นะคะ เป็น MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย เป็นชิปเซ็ต ห้าจี ที่ทำให้ประสิทธิภาพดีสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันเลยค่ะ มาดูที่กล้องตัวนี้กันบ้างค่ะ ได้มา สาม ตัวเลย กล้องหลังนะคะ จะมี ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ เป็นกล้องหลัก และกล้อง ultra wide อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลค่ะ สำหรับกล้อง macro นะคะ อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนั่นเอง สามารถเก็บภาพได้หลากหลายสถานการณ์เลย ไม่ว่าจะเป็นวิวทิวทัศน์หรือภาพระยะใกล้นั่นเองค่ะ กล้องหน้านะคะ มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ถ่ายเซลฟี่ได้สวยตามสไตล์ Samsung เลยค่ะ แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ พร้อมชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ด้วย ใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะคะ ชาร์จกลับมาเต็มได้ในเวลาเหมาะสมเลย ระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ กันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ ค่ะ ช่วยเพิ่มความทนทานในการใช้งานและในชีวิตประจำวันเลย สำหรับข้อสังเกตตัวนี้นะคะ แรม สี่ กิกะไบต์ อาจจะดูน้อยไปหน่อยนะคะ ในมือถือยุคปัจจุบันนี้ สำหรับการชาร์จของเขานะคะ ได้ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ แต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ารุ่นอื่นๆใน list ที่อะตอมเลือกมาให้ทุกคนค่ะเดินทางมาถึงรุ่นที่ สาม กันแล้วค่ะกับ Vivo วาย สามหก นะคะ ตัวนี้เป็น ห้าจี เช่นกันค่ะ ที่มาพร้อมราคา สามพั พันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนั่นเอง รุ่นนี้บอกเลยนะคะ ดีไซน์สวยมากๆ สวยงามเตะตาสุดๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะดีไซน์เป็น crystal glass ค่ะสำหรับบางสีนะคะ ให้ความรู้สึกพรีเมียม luxu สุดๆค่ะ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานนะคะ ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หกศูนย์สองศูนย์ ค่ะ ตัวนี้ชิปเซ็ต ห้าจี ที่ทำงานได้โอเคเลยกับการใช้งานทั่วไปสำหรับรุ่นนี้นะคะ แรม แปด กิกะไบต์ และ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เยอะจุใจเลยค่ะ ทำงานได้ Multitasking ลื่นไหลสุดๆ หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหกสี่ นิ้ว หน้าจอคมชัดสีสันสวยงามลื่นไหลแน่นอนค่ะ กล้องหลังนะคะได้มา สอง ตัวด้วยกัน กล้องหลักนะคะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้อง depth ค่ะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ถ่ายได้คมชัดเลยค่ะสำหรับกล้องหน้ามาที่ สิบหก ล้านพิกเซลค่ะสำหรับแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์เป็น flash charge เลยค่ะ ชาร์จไวสะใจแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะ ข้อสังเกตก็จะเป็นหน้าจอค่ะ ในเรื่องหน้าจอนะยังไม่ใช่ AMOLED สีสันอาจจะไม่ได้คมชัดเท่าตัวอื่นๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าใครชอบถ่ายแบบ Ultra Wide ตัวนี้จะไม่มีกล้อง Ultra Wide ให้ทุกคนค่ะ มาถึงรุ่นที่ สี่ กันแล้วค่ะกับ HMD CREST นะคะ ห้าจี ราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับรุ่น แรม หก กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จุดเด่นที่ต้องพูดถึงเลยนะคะ กล้องหน้าความละเอียดสูงสุดถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายเซลฟี่สวยแน่นอนค่ะ สำหรับตัวนี้หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี นะคะ ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นั่นเองค่ะ ความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่ะ การได้หน้าจอ โอ แอล อี ดี ในราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้สีสันที่สดใส คอนทราสต์จัดจ้าน และสีดำที่ดำสนิทค่ะ ชิปเซ็ตตัวนี้นะคะเป็น Unisoc ที เจ็ดหกศูนย์ ห้าจี ถือว่าให้ประสิทธิภาพที่ดีสำหรับการใช้งานทั่วไปเลยค่ะ แรม หก กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เพียงพอสำหรับการใช้งานเช่นกัน กล้องถ่ายภาพนะคะ มีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันสำหรับกล้องหลังค่ะ กล้องหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง depth อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ และกล้องหน้านะคะให้มาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกันค่ะ แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ พร้อมชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ระบบปฏิบัติการตัวนี้นะคะเป็น Android สิบสี่ ด้วยได้รับการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดค่ะสำหรับ HMD ตัวนี้นะคะ แม้กล้องหน้าจะเทพ หน้าจอจะสวยนะคะ ต้องบอกว่าชิปเซ็ตของเขานะคะ ไม่เป็นที่คุ้นเคยในตลาดสักเท่าไหร่ค่ะ บางคนอาจจะไม่รู้จัก และสำหรับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ อาจจะน้อยไปสำหรับคนที่เก็บไฟล์เยอะๆค่ะ มาถึงรุ่นที่ ห้า ค่ะ กับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ หก ห้าจี แบรนด์ที่คุ้นเคยนะคะ ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รุ่นนี้มาดูที่สเปคเขากันบ้างนะคะ แรม หก กิกะไบต์ และ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เพียงพอแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเล่นเกมนะคะ ดูวิดีโอก็ลื่นไหลในระดับหนึ่งเลย และมีพื้นที่เก็บข้อมูลเพียงพอสำหรับแอปพลิเคชันและรูปภาพค่ะ ชิปเซ็ตตัวนี้นะคะเป็น MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย ห้าจี ค่ะ ให้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะ ในการใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเอง หน้าจอขนาด หก จุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ เอช ดี พัน นะคะ อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์นั่นเอง กล้องหลังอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ เป็นกล้องหลัก และกล้องรองอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เป็นกล้อง depth นั่นเองค่ะ ความละเอียดค่อนข้างสูงเลยนะคะ เก็บรายละเอียดภาพได้ดีเลย กล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ เหมาะกับถ่ายเซลฟี่วิดีโอคอลนะคะ ความละเอียดใช้ได้เลย แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ พร้อมชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ค่ะ ใช้งานได้ยาวนานเลย และชาร์จกลับมาเต็มได้ในเวลาที่เหมาะสมเช่นกัน และแบรนด์นี้นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือสูงค่ะ ดีไซน์เรียบง่ายสบายตานะคะ จับถือง่ายตามสไตล์ Samsung Galaxy A Series เลยค่ะ สำหรับข้อสังเกตค่ะ ตัวนี้หน้าจอเป็น เอช ดี Plus ค่ะ หน้าจออาจจะไม่ได้ความละเอียดสูงเท่า Full เอช ดี Plus ในรุ่นอื่นๆเท่าไหร่ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ จบไปแล้วนะคะ กับมือถือ ห้า รุ่นในงบ ห้าพัน บาท แถมได้ ห้าจี มาด้วยนะคะ ฟีเจอร์แต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งการใช้งานแต่ละคนนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนกัน ลองดูตามไลฟ์สไตล์ได้ค่ะ อย่างถ้าเล่นเกมหนักๆนะคะ เน้นแรมและรอมเยอะๆดีกว่าค่ะ แนะนำเป็น OPPO เอ เก้า เจ็ด ห้า จี ตัวนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครสายดูซีรีส์ดูหนังนะคะ ในมือถือแนะนำเป็นหน้าจอ AMOLED หรือว่า โอ แอล อี ดี ไปเลยนะคะ ซึ่งจะให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าหน้าจอ แอล ซี ดี ทั่วไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะตอมอยากแนะนำเป็น Samsung Galaxy A สิบหก ห้าจี ค่ะ และ HMD CREST 5G นั่นเองค่ะ สำหรับคนที่ถ่ายเน้นเซลฟี่แบบอะตอมนะคะ กล้องต้องดีๆหน่อยค่ะ กล้องหลังนะคะ ตอมเจอตัวนี้มาคือ HMD ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลย ถ้าใครสายเซลฟี่นะคะ แนะนำเป็น HMD CREST ห้าจี เลยค่ะ กล้องหน้าเขา ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยค่ะทุกคน เซลฟี่สวยแน่นอน คมชัดแน่นอนค่ะ ถ้าเน้นใช้งานยาวๆนะคะ แบตอึดหน่อยแนะนำเป็น vivo เอ สามหก และ Samsung Galaxy A ศูนย์หก ห้าจี นั่นเองค่ะ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแน่นอนค่ะ จบไปแล้วค่ะกับ ห้า มือถือในงบ ห้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับ ห้าจี อีกด้วย ถ้าใครถูกใจตัวไหนนะคะ อย่าลืมไปกดลิงก์ใต้ description ได้เลยค่ะ ลองซื้อมาใช้ดูได้นะคะสำหรับวันนี้ตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะ กับช่องเสียบปลั๊กอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย